สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ เช่นเคยนะครับเราจะมาอัปเดตกันแบบกระชับได้ใจความนะครับแล้วก็พยายามให้ถูกทางที่สุด ในตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกว่า Bitcoin ได้มีการตกลงมาเพิ่มอีกแล้วนะครับจากเมื่อวานที่ผมอัดคลิปไปนะครับก็ตอนนั้นราคามันอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันสองร้อย ประมาณนี้เนาะตอนนี้มันตกลงมาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสามพันหกร้อย นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีจุดหนึ่งที่ทำให้ผมต้องออกมาอัดคลิปจุดนั้นนะครับก็คือ pattern นี้นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆมาดูกันนะ pattern นี้นะครับ descending broadening wedge นะครับไม่ใช่เส้นสีแดงนะครับเป็นเส้นสีเขียวสองเส้นนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามาดูดีๆนะครับเราจะเห็นเนาะว่าตอนนี้มันกำลังทำตามรูปนี้เลยซึ่งถ้าเกิดว่ามันเล่นแบบนี้จริงๆนะครับสิ่งที่เราต้องสังเกตเนี่ยคือการที่ราคาบิตคอยน์เนี่ยสามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้นสีเขียวตรงนี้ได้หรือเปล่าถ้าสมมุติในกรณีที่มันสามารถขึ้นไปยืนเหนือได้เนาะมันก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่บิตคอยน์จะพุ่งขึ้นไปต่อแต่ทีนี้นะครับมาดูในโอกาสการลงกันบ้างนะครับผมต้องบอกว่ามันยังคงทำทรงเป็น right angle broadening wedge นะครับเป็นทรงที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะครับว่าถ้าเกิดว่า Bitcoin นะครับมันเกิดการเบรกลงมาทะลุเส้นสีแดงข้างล่างนี้อันนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะทำให้ราคา Bitcoin ตกลงไปต่อได้นะ แต่ยังไงก็ตามการเบรกของมันเนี่ยต้องเป็นการปิดแท่งตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าผมก็รอดูอยู่ว่ามันจะเบรกหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าผมมาเปิดสามเส้นนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะว่าตอนนี้ราคา Bitcoin เนี่ยพยายามที่จะลงมากระทบเส้นสีแดงข้างล่างผมเคยบอกเพื่อนๆไปใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดเส้นสีแดงตรงนี้รับ Bitcoin อยู่นะ มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปชนเส้นสีเขียวใช่ไหมครับพอเส้นสีเขียวรับไม่อยู่นะครับมันก็ตกลงมาชนเส้นสีแดงนั่นเองในตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าถ้าเกิดเส้นสีแดงนี้รับอยู่อีกรอบแต่คราวเนี่ยมันจะไม่ใช่เส้นสีเขียวมันจะเป็นเส้นสีเหลืองแทนเพราะว่าเราจะเห็นเนาะว่าเส้นสีเหลืองเนี่ยได้มีการตัดลงมาแล้วนะเส้นที่จะเป็นแนวต้านต่อไปของ Bitcoin เนี่ยนะครับจะเป็นเส้นสีเหลืองแทนทีนี้นะครับมาดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดราคา Bitcoin ปิดต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงินนะครับอันนี้นะครับเป็นใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นเนาะก่อนหน้านี้ที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยมันเป็น time frame ที่ค่อนข้างเล็กทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นเลยคือเส้นรับของมันก็เป็นช่วงบริเวณสีน้ำเงินเหมือนกันแปลว่ารับตรงเนี้ยค่อนข้างแข็งนะสิ่งที่ Bitcoin ไม่ควรทำนะครับคือการปิดลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงิน หรือราคาประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าการที่ลงมาปิดแท่งนะครับต่ำกว่าเนี่ย อันนี้บอกได้เลยว่าแย่มากๆถ้าสมมติว่า Bitcoin เกิดการปิดแท่งต่ำกว่า หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นมา Bitcoin สามารถตกไปได้ถึงตรงไหนนะครับผมต้องบอกว่ามันมีโอกาสนะครับที่จะตกลงมาถึงโซนสีแดงตรงนี้ซึ่งตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่ามันจะตกท่าไหนนะมันอาจจะเป็นการตกลงมาดีดขึ้นตกลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันปิดลงมาต่ำกว่าเนี่ยให้เพื่อนตีไว้เลยว่า โอกาสการเล่น short เนี่ยมีมากกว่าเล่น long ก็ในตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมสามารถบอกเพื่อนๆได้นะ คือราคา Bitcoin มันยังไม่ได้เลือกทางแบบชัดเจนนะครับว่า มันจะตกลงไปอย่างรุนแรงต่อ หรือมันจะขึ้นไปต่อนะครับ ถ้ามันจะขึ้นไปต่อจริงๆเนี่ย ผมว่าราคา Bitcoin ควรที่จะเบรกเส้นตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยเป็น high เก่าเนาะ ส่วนถ้าเกิดว่ามันจะตกลง ก็ควรจะเบรกเส้นสีแดงตรงนี้ลงมาต่ำกว่าแล้วปิดแท่ง ก็รอดูแล้วกันเนาะว่ามันจะเล่นท่าไหนนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ผมจะบอกเพื่อนๆว่าผมอาจจะไม่ได้อัปเดตคลิปประมาณวัน สอง วันนะครับ คือผมต้องไปทำธุระเนาะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าผมเล่นตรงไหนยังไงนะครับ ก็สามารถมาตามใน Copy Trade ได้นะครับ ใน Copy Trade นะครับ ก็จะมีให้ตามอยู่ สอง Exchange นะครับ Exchange แรกคือ OKX ผมจะใช้ชื่อว่า cryptopop underscore trade นะครับ ส่วน Exchange ที่สองเนี่ยคือ Exchange Bitget ผมก็จะใช้ชื่อว่า for future นะครับ ทีนี้มาดูผลงานกันบ้างว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากเปิด Copy Trade มาได้อาทิตย์กว่าๆนะครับ ผลงานเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาเห็นเนี่ยจะเห็นว่าหน้าหลักๆของผมตอนนี้นะครับจะเป็นไม้ S ทั้งนั้นเลยนะครับ ถึงมันจะไม่ได้จุดเยอะอะไรมากมายเนาะแต่ผมเน้นได้กำไรแล้วเรื่อยๆนะครับ บางอันเนี่ยทำไมรีบปิดนะครับ ต้องบอกว่าก็ต้องบอกว่าอย่างคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่ผมคิดว่าราคาบิตคอยน์มันต้องขึ้นหลอกเนาะแล้วตกลงไปต่อนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยตัวผมได้ใจร้อนเกินไปนะครับ คือไป S ตรงนี้บ้างนะครับ ไป S ตรงนี้บ้าง ไป S ตรงนี้บ้างอย่างเงี้ยเนาะ แต่ผมคิดว่ามันยังค่อนข้างคุ้มที่จะถืออยู่นะครับ ผมคิดในใจแล้วแหละ ถ้ามันปิดทะลุ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย เนี่ย ผมยอมตัดขาดทุนนะครับ นี่นะครับเป็นข้อความที่ผมบอกเพื่อนๆในห้องซิกไปนะครับ ก็อยู่ในห้อง Discord เนาะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ บอกไปว่าผมได้ S ไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ขอถือ short ไว้อีกวันหนึ่ง ผมขอรอดูว่ามันจะเป็นแบบที่ผมคิดหรือเปล่า ถ้ามันไม่ได้เป็นเนี่ย เดี๋ยวผมยอมแพ้เอง ไม่ต้องห่วงว่าพอร์ตจะแตกนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบที่ผมคิดไว้นะครับ ถือ S หรือว่าถือ short เนี่ยไว้อีกนิดนึงมันอาจจะคุ้มนะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า คุ้มอยู่นะครับ คุ้มค่าด้วยนะครับ ก็มีการ S ไปหลายไม้นะ การที่มันตกลงมาเนี่ยนะครับ ก็ได้กำไรไป ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ทยอยปิดทำกำไรไปนะครับ มาดูหน้าต่อไปกันบ้างนะครับ หน้าต่อไปเนี่ยก็ได้กำไร ยังไม่มีแดงนะครับ หน้าต่อไปอีกนะครับ ก็เป็นกำไร ส่วนหน้าที่สี่เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเริ่มขาดทุนแล้วนะครับ มีขาดทุนหนึ่งไม้ เป็นอดีตนะครับ เป็นตอนที่เริ่มทำเนาะ ก็จะมีขาดทุนสามไม้นะครับ อีกสองไม้นะครับ ทั้งหมดก็เป็นห้าไม้เนาะ จากทั้งหมดหน้าต่อมานะครับ ก็กำไรนะครับ หน้าต่อมาก็กำไร ก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างเข้าใจ การทำงานของ Copy Trade แล้วนะ หลังจากที่ได้ทดลองมาสักพักหนึ่งนะครับ ว่าทำไมบางคนที่มาตามเนี่ยนะครับ เขาตามแล้วผมปิดผมกำไร แต่คนตามบางคนขาดทุนนะครับ ผมเริ่มเข้าใจแล้ว แล้วก็จะนำมาปรับใช้นะครับ หลังจากนี้ทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้น ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ใครยังไม่มีบัญชี Bitget หรือว่า OKX นะครับ สามารถสมัครผ่านผมได้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่คำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ คลิปที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่เนาะ แล้วก็กดเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นในโทรศัพท์นะครับ แค่กดเข้าไปนะ มันก็จะขยายให้นะครับ เพื่อนๆสามารถสมัคร Bitget ผ่านผมก็ได้นะครับ หรือว่า OKX ผ่านผมก็ได้นะ การสมัครผ่านผมเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมทุกไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Spot Future นะครับ แล้วก็ไม้ Copy Trade ที่เปิดด้วยนะครับ เป็นค่าธรรมเนียมนะ สมมติว่าเราเสียค่าธรรมเนียมแต่ละไม้เนี่ย เวลาเปิดนะครับ สิบ ยู เอส ดี ที เนาะ มันก็จะลดไป สอง ยู เอส ดี ที นะครับ มันก็จะเสียแค่ แปด อย่างใน Bitget เนี่ย เวลามันลดเนี่ยนะครับ มันจะหักอัตโนมัติให้เลยนะครับ แต่ใน OKX เวลาลดนะครับ เขาจะหักเต็มก่อน แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ย เขาก็จะโอนกลับเข้ามาให้ มันก็จะไปอยู่ในกระเป๋า funding นะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์อย่างน้อยคนละหนึ่งแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ